หนึ่งสองสาม
โอเคเนี่ยเห็นไหม
ก้าวไปกับเจน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสได้กลับมาลองขับรถมอเตอร์ไซค์กันอีกครั้งนะคะ เอ่อ เราฝึกขับกับเจ้า Forza สามร้อยห้าสิบ คันนี้ แต่จะบอกก่อนว่าเดิมอะเราอะขับรถเป็นอยู่แล้วนะคะ แต่ด้วยตอนหลังเราไม่ค่อยได้ขับ แล้วก็เป็นสายซ้อนมาตลอดเลย แล้ววันนี้เราก็เลยอยากจะลองกลับมาขับอีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าอนาคตจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา แต่ด้วยความกังวลแล้วก็ตื่นเต้นด้วยไม่ได้จับรถนานก็เลยต้องมาลองฝึก มาลองเลี้ยวหัดอ่าเลี้ยวหักศอกหัดกลับรถ ซึ่งเป็นอะไรที่เรากลัวมากเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้หลุดจากคอมฟอร์ตตัวเองละ
ไป
กลัวจังหวะเลี้ยวนิดนึงเกรงเกรงนิดนึงตอนเลี้ยวตอนแบบรู้สึกตอนเลี้ยวมันแบบว่าไม่ไม่ค่อยชินอะแบบว่าคนไม่ค่อยได้ขับไม่ได้ขับเลยอะรถอะก็เลยแบบรู้สึกเกรงเกรงเวลาเลี้ยวหรือแบบขับรถอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้จะเป็นวิธีการยกขาตั้งขึ้นนะเหยียบเหยียบเพราะว่ายกข้างหลังด้วย มันจะทำให้เบา
หนึ่งสองสาม
โอเคเนี่ยเห็นไหมการยกขาตั้งคู่ขึ้นนะหนึ่งเหยียบขาตั้งลงมาก่อนให้มันติดพื้นอ่าอ่าทีนี้จับรถให้ตรง balance รถให้ตรงอ่าแล้วก็เหยียบเหยียบขาตั้งไปข้างหลังเหยียบพร้อมก็ยกข้างหลังด้วยเหยียบเหยียบพร้อมก็ยกข้างหลังด้วยมันจะทำให้เบา
หนึ่งสองสาม
โอเคเนี่ยเห็นไหมอ่ะเป็นไงบ้าง